สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้สวยกิ๊บเลยครับสภาพดีมาก รถข้าราชการครูใช้ครับใช้น้อยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ครับสภาพเดิมๆโรงงานเลยเป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ สวยกิ๊บครับคันนี้ Toyota Soluna ครับรถปี 2002 โฉมหยดน้ำตัวท็อปนะครับคันนี้ตัวท็อปมีแอร์แบ็กระบบเบรก ABS ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทั้งคันครับใช้งานได้ดีเลยสีสวยเงางามมากๆสวยเต็มร้อยครับตัวสี เคลือบแก้วมาแล้วครับเต็มระบบเงาวิ้งวับเงาสุดๆไปเลยสีบรอนซ์เดิมโรงงานนะครับคันนี้สีบรอนซ์เดิมโรงงานบอดี้ดีไม่มีชนหนัก ขายราคาเงินสดครับที่ 69,000 บาทเท่านั้นราคาสุดคุ้มนะครับรถสภาพดีพร้อมใช้งานได้เลย เครื่อง 1,500 CC เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน ประตูเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า แม็กเดิมโรงงานนะครับ รถเดิมโรงงานเดิมยันแม็กยางใหม่ปี 23 ครับใช้ได้อีกหลายปีเลยคุ้มๆครับได้ยางใหม่กิ๊บ สีสันภายนอกสวยงามภายในก็ยังสวยเช่นกันครับเบาะผ้าลายเดิมสวยมากครับ สียังสวยลายยังชัดอยู่เลยครับไม่ขาดไม่ซีดไม่โทรมเจ้าของดูแลไว้เป็นอย่างดีภายในสะอาด ช่วงล่างก็ยังดีเลี้ยวไม่ดังขับใช้งานได้เลยเล่มเอกสารชุดโอนครบภาษี 67 นะครับพฤษภา67 ข้ามปีเลยครับใช้งานยาวยันปีหน้าครับ หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบระบบไฟติดครบนะครับไฟส่องสว่างห้องโดยสารครบ พร้อมกับดอกลำโพงแผงซาวด้วยที่ประตูเครื่องเสียงเปิดฟังกันไม่มีเหงาท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนได้พิกัดดูรถอยู่นิมิตใหม่โรงพยาบาลคลองสามวา สามารถติดต่อกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ในคลิปนี้ได้เลยจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูรถนัดทดลองขับ สายตรงได้เลยครับ ห้องเครื่องสวยกิ๊บเช่นกันบอดี้เดิมบางสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบสะอาดมากๆครับทั้งภายในภายนอกหน้าเดิมหลังเดิมสวยๆตามนี้เลย แม็กเดิมโรงงานครับยางใหม่ปี 23 ใช้ได้ยาวๆสุดคุ้มนะครับคันนี้ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ คุ้มๆครับวันนี้สวัสดีครับ